เราจะมาดูมอด Minecraft กันนะครับ ฟู คือมอด มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกมีแค่สองมอดเองไง พอดีว่าผมขี้เกียจลงแล้วสองมอดกูก็จิตตายอยู่แหละเออ มันใช้พื้นที่โคตรมโหฬารเลยโหผมจะไม่บอกว่าผมลงมอดอะไรไอ้สองมอดนี้ใบให้คือมันเป็นฟิสิกส์แค่นั้นแหละ อ่าฮะไอ้เหี้ยแม่งโหลดนานชิบหาย7 เคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะมาว่ะ จังหวะนี้แซงไหมครับแซงไหมครับมาครับมาครับมาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยครึ่งทางแล้วครับไงต่อครับยังไงต่อครับจะเข้าไหมครับจะเข้าไหมครับอุ้ยใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ย กูว่ากูเบียวแล้วแหละ <gasps> อ๋อยัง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 โอ้ เชี่ย มอดอะไรครับเนี่ยต้นไม้มีกิ่งก้างสาขาด้วยว่ะ 7K เอาว่ะเอาเรื่องว่ะมอดนี้โหดูดู นี่ โคตรเท่แล้วเราตัดมันจะร่วงไหมวะ ไม่ร่วงด้วยไอ้เหี้ยฟิสิกส์ยังไงวะ แล้วก็ มันจะมีอีกหนึ่งมอดนั่นคือ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูมีดาบ อ่ะ เดี๋ยวมันจะทำอะไรให้ดูนะ เอาแล้วนะ3 2 1โยน เอาไม่โยนวะ เออนี่ นี่โอ้โหเชี่ยก้อนขี้หมาแต่เด้ยเนี่ยบอกแล้วมอดอะไรไม่รู้แบบโอ้โหโคตรคุณภาพมาดูนี่ เอ๊ะ แล้วเราเดินมันไม่เก็บให้เดินนะเราจะต้องกดเก็บเอง นี่ นี่ โอ้โหฉีแล้วที่เคิร์ฟเมียวมอดคนทำมอดแล้วดูเขาเก็บ detail โอ้โห มันไม่ใช่เป็นไอเทมลอยๆอีกต่อไป มันจะมาเป็นไอเทมแบบนี้เลยนี่ไง 7K ก้อนขี้หมาเยอะ โอเค แล้วก็มีแค่นี้แหละ สองมอดเนี้ย ไอ้มอดเช่นนี้แล้วก็ไอ้มอดฟิสิกส์อ่ะ แค่นี้แหละเออ ดูดูดูแค่นี้เออนี่ อันนี้ผมกดทิ้งไปแล้วนะทำไมมันเป็นแบบนี้วะ เออ ยังไม่กองกันเป็นขี้เลยเว้ย ใครกินข้าวอยู่ก็ขอโทษด้วย มีแค่นี้แหละ ไอ้สองอันเนี้ยสองมอดเนี้ย มีแค่นี้แหละ เออเฮียมีแค่นี้แหละเฮียแม่งลอยได้ด้วยเฮีย โลจี้สัตว์ไปแล้ว เฮ้ยกล่องอะไรวะ เฮ้ยทางนี้ใช่เลยเอ้ยนานกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูต้องเจอ แล้วทำไมมึงไม่โหลดทางอ้าวไอ้เฮียกระตุกโอ้ย โอ้ยหมู่บ้านครับผมโอ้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 ยเฮียหืม มันจีระเบิดไหมเนี่ยโอ้ โอ้โอ้ เชี่ยหมู่บ้านเหรอ เออเฮ้ยหมู่บ้าน เชี่ยแล้วดูชาวบ้านเดินเชี่ยโคตรกระตุกโอ้โห นี่แหละอันนี้แค่2มอดแล้วเนี่ยโอ้ เหี้ยเห็ดแม่งขึ้นใบไม้ได้ด้วยเหรอวะเดี๋ยวนี้ โอ้เออแล้วนี่ก็อันนี้ใช่ไหมกีวีเออ ดูตกแบบ slow motion เอ้ยนี่กีวีวางโคตรเท่ ใช่ไหมใช่กีวีไหม ใช่ไหม กีวีนานว่าแล้วกีวี fruit นั่นน่าจะกินได้นะ เดี๋ยวดูก่อนกินได้ไหม กินแบบ slow motion เคยดู The Matrix ไหมนี่แหละ โอ้ย กีวีแบบกีวีแบบครึ่งเออ
Past lives could never hold me down. Lost love.
ไอ้เหี้ยกูรู้อยู่แล้วเดี๋ยวกูไม่ใช่คนดี กูไปสวรรค์ไม่ได้ไปได้แต่นรกอะเกมเนี้ย แล้วถ้าเราโยนลงไปอะโอ้ยเหี้ยกดผิดเอออาจมา8 นาที นี่ เชี่ย หำกูยังใหญ่กว่าอีกแล้วถ้าเป็นถังน้ำอ่ะมันจะเป็นอันนั้นไหม หรือว่ามันจะเป็นแบบแบนไปเลยนานแต่เลยแม่งแบน โอ้นึกว่าแต่จะมีนูนๆ เสือกกลัวอีหยาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู ผมเห็นเขาทำใน YouTube แล้วอยากลองทำตามเลยว่ะ โอเค มา ดูกันนะครับว่ามันจะได้กันหรือเปล่าอย่างแรกเลยก็ทุบทรายออกก่อน โอเค ให้มันร่วงมาให้หมด หลังจากนั้นก็จุด TNT เลย มาดูกันว่ามันจะเป็นพลุเหมือนเขาทำหรือเปล่า เฮ้ย เฮียอีกนานกว่าแม่งจะระเบิดอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เด้เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้พวกขี้ไหนมึงบอกกูมันจะทำพลุได้พลุ TNT เหี้ยอะไรพลุเหี้ยอะไรมันกูทำไม่ได้กูเผาแม่งหมดแมปเลยเจ็ดแม่เออกูติดไปอีก เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยบ้านใครจะบ้านประยุทธ์บ้านลุงตู่อะไรกูเผาให้หมดนะเอาไอ้เหี้ยบ้านหลังนี้แม่งรู้วะกูใช้ TNT แม่งเลย มึงใช่ไหม มึงเป็นคนบอกกูใช่ไหม ฮะ ไอ้เหี้ยใครบอกมันทำได้ว่าพลุ TNT น่ะอะไรน่ะประตูสวงสวรรค์อะไรน่ะไอ้เหี้ยแม่งทำไม่ได้ อะไรเนี่ยมั่วตัวถั่วเขียวถั่วกระมังเขียวถั่วเออ